สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ วันนี้จะเป็นความรักรายธาตุ จะเป็นธาตุน้ำสำหรับเดือนตุลาคมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คนโสดเลย ขอดูหน่อยว่าคนโสดใน ช่วงเดือนที่ผ่านมาไปเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนหรือไปเจออะไรมาบ้าง เพื่อรีเช็คว่าแบบเออเราควรดูต่อไหม มันไม่ตรงหรือมันตรงกับเราอะไปแรกนะคนโสดหนึ่งเหรียญมีเลขหนึ่งในวันเกิด <laughs> หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย โสดจริงหรือเปล่า โสดจริงแบบมีคนเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า Judgment อืม ห้าดาบ ทำไมเป็นงั้นน่ะ มีเลขหนึ่งเลขห้าในวันเกิดนะคะ High Priestess โอเค ลัคนาราศีมีนเด่นมากๆ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมากๆ เอ่อ ถ้ามีการติดต่อสื่อสารหรือมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ ซึ่งจากหน้าไพ่ตรงนี้ในอดีตที่ผ่านมายังไม่ได้เห็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์เลยนะ ถ้ามีก็จะมีคนที่มีเลขหนึ่งเลขห้าในวันเกิด แล้วก็เด่นในคนทุกธาตุเลย ก่อนหน้านี้คนโสดชาวธาตุน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องการงานเก่งมากๆ ทำงานเก่ง แฮปปี้มาก รักตัวเอง มีความสดใส มีอำนาจ มีบารมี มีทุกอย่าง แต่อารมณ์อาจจะค่อนข้างที่จะแปรปรวน มีความเป็นตัวเองสูงมาก ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความมั่นใจในตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะโดดเด่นในเรื่องโชคลาภของมีค่าสินทรัพย์อสังหา อะไรก็ตามที่เป็นของมีค่า อะไรก็ตามที่มันเป็นข่าวดีที่เราได้รับเข้ามาในชีวิตแล้วเราค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับสิ่งสิ่งนั้น มีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ มีคนใหม่ๆเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ มีคนใหม่ๆเข้ามาอยากมาสานสัมพันธ์ก็ได้ ตัวเราเองอ่ะได้ทดลองเปิดใจให้เขาแล้ว แต่ว่ามันติดในเรื่องของห้าดาบ คุยกันไม่รู้เรื่อง เปิดใจก็แล้ว อยากลองมีแฟน อยากลองคุย แต่ทำไมการสื่อสารมันไม่โอเคเลยล่ะ ตัวเราเองก็แค่รู้สึกว่ามันมีการต่อสู้กันในเรื่องของคำพูด อาจจะไม่ได้เถียง ไม่ได้แวดแวดใส่กัน แต่แค่รู้สึกว่าผิดหวังว่ะ ทำไมพูดจาแบบเนี้ย ไม่โอเคเลย ไม่เข้าหูเลย ไม่เอาละ ไปดีกว่า คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย อืม ปัญหาเล็กน้อยในความสัมพันธ์จุกจิกอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่โอเค มันก็เลยกลายเป็นว่าที่ผ่านมา หนึ่งเลย ถ้าไม่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็จะกลายเป็นว่าอารมณ์เราอะมันแปรปรวน อารมณ์เรามันเป็นหลัก มันบ้าๆบอๆมากๆ เดี๋ยวอยากรัก เดี๋ยวคลั่งรัก เดี๋ยวคุยแล้วไม่เอา เดี๋ยวไม่โอเค เดี๋ยวถอนตัว เดี๋ยวถอนใจ จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย ฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนโสดในช่วงที่ผ่านมาคือคุยกับตัวเองก่อนว่าจะเอายังไง เออ แต่รู้แล้วว่าอยากมีแฟนอันนี้รู้ อ่ะงั้นขอดูหน่อยว่าในเดือนตุลาคมเนี่ย คนโสดจะได้เจอความรักแบบไหน คนโสดชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก โอเค ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึงอารมณ์แปรปรวนได้ขนาดนี้ โอเค ธาตุน้ำ The World คนโสด คนโสด มีกุม มีพิจิก มีพฤษภ มีสิงห์ หืม The Lover หรือความรักกำลังเรียกหาเรา หืม <laughs> ควีนถือดาบ แต่เธอตอบกลับว่าไม่เอาจ้ะ ขอดูความรักคนโสด ชาวธาตุน้ำในเดือนตุลาคม Hangman The Star เด่นในเรื่องการพูดคุยการสื่อสารอยู่แล้ว ชาวธาตุน้ำกำลังจะสื่อสารว่าอยากได้คนที่ไม่งี่เง่าพูดคุยกันรู้เรื่อง แต่ก็ต้องถามตัวเองก่อนด้วยนะว่าเรางี่เง่าไหม เราพูดรู้เรื่องไหม เออ ขอดูความรักคนโสดชาวธาตุน้ำในเดือนตุลาคม อืม The Magician ไม่ได้ร่วงอย่างเดียวนะ ออกมาด้วย Judgment อืม เด็กถือเหรียญ เรารักคนยากอะ เราถูกใจคนยากมากๆ ต่อให้ถูกใจจริงๆมันก็เข้ากันยาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ คนโสดเดือนตุลาคมธาตุน้ำ เจ็ดไม้ ไพ่เป็นอะไรที่แบบ ขึ้นอยู่ซ้ำๆ ไม่ออกมาเลยก็อยู่ใต้สำรับอย่างนั้น อืม สิบดาบ กำแพงสูงมากในเรื่องความรัก เพราะว่าอยู่กับตัวเองแล้วค่อนข้างที่จะมีความสุข หรือธาตุน้ำบางคนน่ะมีคนในใจนะ เป็นคนที่ลักษณะนิสัยคล้ายกัน อีโก้สูงเหมือนกัน เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันทั้งคู่เลย เป็นคนที่พูดจารุนแรง พูดจาตรงไปตรงมา อาจจะหมายถึงคนธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้ หรือเป็นคนที่ใช้อารมณ์เป็นหลักก็ได้นะ เหมือนจะมีเหตุผลนะ แต่ก็ไม่ แล้วก็กล้าที่จะเด็ดขาด กล้าที่จะตัดเลย แล้วก็ดุมากๆ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนในใจเราก็ได้ ที่เคยผ่านมาในอดีตแล้วทำให้เราแบบเจ็บ กำแพงสูง ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ในเดือนตุลาคมเนี่ยบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดใจอีกรอบหนึ่ง โดดเด่นมากกับคนที่มาจากความสัมพันธ์ออนไลน์ทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ เริ่มต้นด้วยการสื่อสารพูดคุยกันในเรื่องของเอกสารหรือว่าคุยกันเฉยๆก่อนก็ได้ แล้วมันพัฒนากลายเป็นความรัก รู้สึกว่าคนสองคนเฮ้ยทำไมเขาถึงเหมือนฉันจังเลย พูดคุยดีจังเลย เข้าอกเข้าใจจังเลย ชาวธาตุน้ำก็จะบอกว่า โอ๊ย ในเมื่อมันดีขนาดนี้แล้ว เธอก็ต้องให้ความชัดเจนกับฉันสิ ฉันต้องการความชัดเจน ฉันดูเหมือนจะรักอิสระ ฉันดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้ แต่ฉันก็จับต้องได้นะ ถ้าเธอแสดงความชัดเจนออกมา แต่ถ้าเธอไม่แสดงความชัดเจนออกมา ฉันบอกได้คำเดียวเลยว่าฉันตัดทิ้ง ฉันไม่เอา ฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้อะ อย่ามาทีเล่นทีจริงก็คือไม่เอา แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนอายุน้อยกว่า หรือวุฒิภาวะเด็กกว่าเข้ามาในชีวิต ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง โดดเด่นในเรื่องการเงิน มันจะทำให้ตัวเราเองอะลังเลโลเลกับการเริ่มต้นใหม่ว่าจะเอายังไงดี ความสัมพันธ์จะมีอุปสรรคไหม ทำไมเขาถึง อยากให้เขาอะพยายามเอาชนะใจเราสิ พยายามเข้าหาสิ แต่ฉันขออยู่เฉยๆ ขออยู่นิ่งๆนะ หรือสลับกันเป็นตัวเราเองพยายามเข้าหาเขาก็ได้ แต่เมื่อไหร่นะที่ชาวธาตุน้ำพยายามเข้าหาความสัมพันธ์ เมื่อนั้นจะไปจบที่ความ toxic ทุกที ฉะนั้นในเดือนตุลาคมอาจจะต้องระวังนะว่าจะเป็นความ toxic หรือว่าเป็นในเรื่องของกำแพงสูง คนที่เข้ามาเนี่ยเด่นในเรื่องออนไลน์การมีชื่อเสียงการ โด่งดังด้วยก็ได้ ลัคนาราศีกุมธนูเดินทางบ่อยเมถุนได้ คนเกิดวันพุธคนพูดเก่งๆได้อะคนที่มีประวัติความรักไม่ค่อยดีอะเข้ามาก็ได้ อยากให้พูดคุยกันดีๆ ต้องการอะไรก็พูดไปเลย ไม่ต้องเล่นเกมกัน ไม่ต้องแบบ ฉันก็มีไพ่ใบนี้ เธอก็ถือไพ่ใบนี้ ฉันเหนือกว่า เธอก็เหนือกว่า อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งเล่นเกมกัน เดี๋ยวมันจะไม่ได้ลงเอยกันเนาะ โอเคสำหรับคนโสด ชาวธาตุน้ำก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามี pick a card หรือมีหัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ้าว่างอาจจะรีบหยิบมาทำแน่นอน เดี๋ยวไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำเจอความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน เพื่อที่เราจะได้รีเช็คว่าแบบเออควรดูคลิปนี้ต่อไปไหมตรงไหม หรือถ้าไม่ตรงก็อาจจะพลังงานไม่ตรงกันเนาะ อ่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เก้าเหรียญ มีเลขเก้าในวันเกิดได้นะคะธาตุดินพฤษภไฟมังกรได้เราอาจจะดีลกับคนแบบนั้นได้ธาตุลมเมถุนตุลกุมได้อืม สามดาบเลขสาม ธาตุลมเมถุนตุลกุม ไนท์ถือไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งเหรียญ อืมเลขหนึ่งเลขเก้าเลขสามในวันเกิดได้ Chariot ก่อนหน้านี้เราดีลกับคนลัคนาราศีกรกฎได้หรือคนไกลต่างชาติต่างภาษาวัฒนธรรมต่างกันนิสัยต่างกันไลฟ์สไตล์ต่างกันความคิดต่างกันมุมมองคือคือมันมีความต่างอะเข้าใจปะ แต่ก็ดันอยู่ด้วยกันได้อยู่ได้เพราะว่ายอม ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะเป็นฟีลแฟนแต่ไม่ได้มีสถานะแฟนแล้วก็รู้สึกถึงการแบบโฟกัสในเรื่องการเงินการงานมากกว่าในเรื่องของความรักมีการมาๆหายๆหรือ อยู่ก็อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไป ความสัมพันธ์มันเหมือนลมอะ แล้วลมมันก็พัดแล้วมันก็ไปอะ นึกออกเปล่า แล้วก็มีในเรื่องของการทำอะไรตามใจตัวเอง ทำตามอารมณ์ ทำตามความรู้สึกโดยที่ไม่สนไม่แคร์ และนำไปสู่ความผิดหวัง ความเสียใจ บางคนอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้า แต่ก็คือเสียใจแล้วก็อกหักสูงมากๆ แต่ถามว่าทำยังไงต่อ ก็ยังเลือกที่จะไปต่อ เลือกที่จะยังเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ต่อ เพราะมีความผูกพัน และมีความคิดถึง ในบางคนน่ะ มันไม่ใช่ความผูกพันนะ ที่มันไปต่อมันเป็นเพราะอารมณ์ เป็นเพราะ passion มันไม่ได้ไตร่ตรองทุกอย่างคือ ก็เจ็บแหละ ก็ไม่โอเคแหละ แต่จะไปต่อเพราะใจฉันตอนนี้บอกให้ไปต่อ แต่ก็บอกกับตัวเองว่า ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีค่าไง เหมือนเราเห็นโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่จะเติมเต็มกับการเป็นครอบครัวจากคนคนนี้ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราไปต่อทั้งๆที่มันไม่ชัดเจน อะ งั้นขอดูหน่อยว่าแล้วในเดือนตุลาคมอะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเป็นไปในรูปแบบไหน <laughs> เจพิจิก พิจิก หกเหรียญ Justice อืม ในเดือนตุลาคม หกไม้ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งดาบ สามถ้วย สี่ถ้วย ควีนถือเหรียญ The Fool Magician ใต้สำรับเป็น Chariot เรื่องความต่างความไกลความห่างทุกอย่างอะที่พูดไปอะมันก็ยังคงอยู่นะ แล้วก็ เดทออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงมากๆในความสัมพันธ์ ซึ่งเรามองว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำ เป็นอาจจะเปลี่ยนแปลงในแง่ของความรู้สึกความชัดเจนอารมณ์การต้องการความชัดเจนจากตัวชาวธาตุน้ำเองก็ได้ เพราะเดี๋ยวในเดือนตุลาคมอะมันจะมีการให้และรับไม่เท่ากัน ชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้ หรือเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ มันมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเขาหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว ยังไงก็ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก ในเดือนตุลาคมต้องการความชัดเจน ต้องการความยุติธรรม และเหมือนจะได้สิ่งสิ่งนั้นนะ เหมือนความสัมพันธ์จะก้าวหน้าทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราดูไม่เห็นโอกาส เราดูไม่เห็นทิศทาง เราดูรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีความพร้อม แต่อยู่ดีๆ มันก็มีการแบบตัดจบอุปสรรค ตัดจบอุป <laughs> อุปสรรคปัญหาความวุ่นวายเนี่ยมันตัดจบจากการพูดคุยกัน แล้วก็ในเดือนตุลาคมเนี่ยชาวธาตุน้ำกับคู่กรณีระวังในเรื่องของการแบบต่างคนต่างยุ่งจนไม่มีเวลาให้กันก็ได้ แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวเจอกันบ่อยขึ้นสังสรรค์กันบ่อยขึ้น มันจะได้เกิดการเรียนรู้ แต่อยากให้ระวังในเรื่องของการเข้าหาหนักมากอยู่ฝ่ายเดียว แล้วอีกคนนึงก็ไม่ตอบสนองความรู้สึกหรือความต้องการอะไรเลย จนทำให้เรารู้สึกเบื่อ แล้วก็กลายเป็นการเปิดช้อยเปิดตัวเลือก เพราะเราก็รู้สึกว่าฉันก็เห็นคุณค่าในตัวฉันนะ ก็ฉันต้องการความชัดเจน ถ้าให้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะออกมารักตัวเอง ซึ่งชาวธาตุน้ำเหมือนเป็นคนที่แบบแข็งนอกอ่อนในมาก บทจะยอม บทจะให้ บทจะเปย์ก็สุด บทจะไม่เอา บทจะรักตัวเองก็สุดเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเขาเล่นตัวมากๆ ชาวธาตุน้ำเองนั่นแหละที่จะปล่อย ไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอะ เหมือนจะปลดปล่อยตัวเองให้มารักตัวเอง แล้วก็ให้มามีอิสระกับตัวเอง ให้เป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้ และชาวธาตุน้ำเองนั่นแหละที่จะรู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยเพื่อปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้างในใจหรือที่มันเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์นี้ ทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ใจขึ้นดีขึ้น อืม ชาวธาตุน้ำน่าจะเป็นคนจัดการทั้งหมดในเดือนตุลาคมเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมี เอ้ย ฟังแล้วเกิดไอเดียว่าอยากให้ทำหัวข้อนี้ซิ นั้นซิ pick a card เนี้ยลองคอมเมนต์ไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ชาวธาตุน้ำนะ คนมีคู่ธาตุน้ำนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าที่ผ่านมาคนมีคู่เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน เพื่อ recheck ว่าแบบ ตัวเรากับตัวเขา <laughs> หรือเราที่มาเลือกดูคลิปเนี้ยถูกไหม เพราะมันเป็น random มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ มันไม่ใช่แบบ pick a card ที่ให้เราเลือก เราอาจจะดีลกับคนลัคนาราศีพฤษภ ธาตุลมเมถุนตุลกุม เลขสี่ในวันเกิด ถ้าไม่พฤษภก็รู้สึกว่ามีการจดทะเบียน มีการเข้าหาผู้ใหญ่ มีการพูดคุยกันถึงความมั่นคง มีความซื่อสัตย์ มีศีลธรรม แต่แม่งโคตรขี้งอนเลยที่ผ่านมา มีเรื่องขี้งอนง้อยาก เอาใจยาก เข้าหาไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไง ความสัมพันธ์ยืดเยื้อ มีคนเด็ดขาด มีคนดุ มีคนเอาอารมณ์เป็นหลัก มีคนเอาตัวเองเป็นหลักในความสัมพันธ์นี้ อืม ถ้าดินพฤษภกันมังกรได้ก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ติดเพื่อน เข้าสังคม เข้าแก๊งด้วยกัน อยู่ด้วยกันหลายคนรู้สึกสนุก รู้สึกมีความสุข รู้สึกกลมเกลียวกันจังเลย แต่พอมาอยู่ด้วยกันสองคนทีไรก็รู้สึกว่าทำไมเล่นตัวจังเลย ทำไมเอาแต่ใจจังเลย ขี้หงุดหงิดว่ะ ไอ้นั่นยื่นให้ก็ไม่เอา ไอ้นี่ยื่นให้ก็ไม่โอเค ไม่รู้เป็นอะไร แล้วพอถามก็บอกว่า ก็ยังรัก ก็ยังรู้สึกดีไง แต่ว่าช่วงนี้โฟกัสในเรื่องการเงินไง เธอต้องการอะไรอะ เธอต้องการความชัดเจนอะไรอะ เอ่อ ไพ่บอกมาประมาณว่าชาวธาตุน้ำอะ เบื่อ เบื่อมากๆแล้ว ช่วยทำคำพูดกับการกระทำให้เหมือนกันได้ไหม เพราะตอนนี้ชาวธาตุน้ำเหมือนจะแข็งข้อมากขึ้นแล้วนะ จริงๆชาวธาตุน้ำจะเป็นคนที่ดูแลดีใส่ใจดี แต่ณวันนี้ดูเหมือนแบบ ก็แอบวีน แอบเหวี่ยง แอบเอาอารมณ์มาเป็นหลักเหมือนกัน ช่วงที่ผ่านมานะ อ่ะงั้นขอดูหน่อยว่าแล้วคนมีคู่ชาวธาตุน้ำในเดือนตุลาคมเนี่ยจะ เป็นยังไงความสัมพันธ์ Hierophant อ๋อ High Priestess High Priestess sorry เจ็ดไม้ คนมีคู่เจอ Hermit กันมีนเลขเจ็ดในวันเกิด สิบดาบ คนมีคู่ธาตุน้ำ Strength มีคนมีอีโก้ในตรงนี้ มีคนอารมณ์แปรปรวน มีคนเอาอารมณ์เป็นหลัก แล้วก็มีคนแบบจู้จี้จุกจิก perfectionist อืม สี่ดาบ Temperance King ถือไม้ The Lover แปดไม้ โอเค เด่นในเรื่องการเดินทางด้วยกันมากๆ ในเรื่องความสัมพันธ์เรามองไม่เห็นความหวานเลย เออ ยังรักยังรักอยู่ เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งแล้วกันที่ได้ใช้เวลาสวีทด้วยกัน ได้ใช้ อารมณ์ความรู้สึกแสดงออกมาว่ายังรักยังรู้สึกดี อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกันออนไลน์ เขาไปทำงานเราไปทำงาน เขาเข้าสังคม อะไรก็ตามที่ต่อให้อยู่ด้วยกัน แต่มันจะเป็นช่วงเวลาหวานในการแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะ เออ ไม่งงเนาะ แล้วก็ในเดือนตุลาคมอะ แค่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์จะไปในทิศทางของอารมณ์เป็นหลัก เราไม่รู้เลยว่าเรารู้สึกยังไง เราค่อนข้างที่จะหงุดหงิด คนนึงอยากอยู่บ้าน อีกคนนึงอยากไปเที่ยว อยากไปนั่นไปนี่ มันก็จะเป็นปัญหา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไง ในเดือนตุลาคมก็ยังเป็นอยู่ จะมีการขี้เกียจ จะมีการรู้สึกเบื่อ รู้ว่าควรทำอะไรแต่ก็ไม่ทำ รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มีปัญหา ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยช่างมัน ปัญหาก็ ปัญหาไปสิ ก็ยังรัก ก็ยังรู้สึกดี เอ่อ มีการพยายามเข้าหาความสัมพันธ์นี้หนักมากอยู่ฝ่ายเดียว แต่สุดท้ายการพยายามจะเป็นผล ตัวเขาเองก็จะยอมปรับเหมือนกัน แต่จะต้องผ่านการทะเลาะหนักมาก ผ่านการมีปากเสียง เอ่อ ก็ปรับได้ ปรับได้เรื่อยๆ ไม่ได้รับประกันว่าจะสม่ำเสมอ แต่ไปได้เรื่อยๆ ในช่วงเดือนตุลาคมจะต่างคนต่างยุ่งงานหนักมาก หรือกลายเป็นว่าชาวธาตุน้ำไม่ได้ยุ่งงานหรอก แต่เขายุ่งงานแล้วเราอะยุ่งแต่เรื่องของเขา คิดแต่เรื่องของเขาหนักมากอยู่คนเดียว ความสัมพันธ์มันจะมีแกปของการที่แบบต่างคนต่างนิ่งในพื้นที่ตัวเองไม่ได้สุงสิง ไม่ได้มี something ไม่ได้อะไรกันขนาดนั้นน่ะ แล้วก็รู้สึกว่าปัญหาเดิมๆ ก็ยังพูดคำเดิมว่าปัญหาเดิมๆก็ยังอยู่ toxic ยังไงก็ยัง toxic อย่างนั้น แต่อยู่เพราะรัก เออเขาค่อนข้างที่จะกลัวแฟน เกรงใจแฟน ยอมแฟนมากๆ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ความสัมพันธ์มันไปได้เรื่อยๆ เพราะความยอมของเขานั่นแหละ ก็เหมือนจะลุ่มๆดอนๆ แต่เขาก็พอมันแย่เขาก็เริ่มปรับ เขาก็เริ่มทำให้มันดีขึ้น พอมันดีขึ้นเขาก็เริ่มติดเพื่อน เริ่มเข้าสังคม วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นความสัมพันธ์ในเดือนตุลาคมอาจจะไม่ได้แย่อะ เออ เดินทางด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน รักกัน น้อยใจ เงียบ อะไรอย่างเงี้ย ก็วนไปอยู่แบบนี้ มันก็เป็นความสัมพันธ์อะเนาะ มันไม่ได้เพอร์เฟกต์ตลอดเวลา โอเค สำหรับคนมีคู่ธาตุน้ำก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามี pick a card หรือมีหัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ